ขอบคุณคุณเขาขอบคุณคุณเป็ด
ครับขอบคุณปู่เผือกด้วยนะครับแล้วก็คุณหมูสุขสันต์ครับ
นี่ไอ้เผือกนะต้องบอกว่าวิมานมะพร้าว
อ่ะทำไมอ่ะทำไมเรียกกันอ่ะ
เรียกเผือกต้องเรียกปู่เผือกวิมานมะพร้าว ผมเคยไปนอนกับเขาอยู่
อ๋อ
สมัยรุ่นรุ่น
นะครับก็ขอบพระคุณครับผู้พอน้องพี่ครับทุกๆทีมงานครับ ตอนนี้ก็นะครับ
ช่วยกันล้อมช่วยกันดูครับเราพี่น้องกัน
เป็นคณะที่หนึ่งครับไม้ที่สามแล้วนะครับผม
ทุกๆคณะเราคือพี่น้องครับ
ครับ
นะ เพื่อนพ้อง
ขอบพระคุณทุกท่านครับ
อย่าให้มีช่องว่าง
ครับผม
นะช่วยกันรับช่วยกันดู ขอบคุณคุณบอลเทพสิทธิ์ด้วย มาช่วยดูด้วยวันนี้ อาจจะลืมนะลูกใครหายอยู่ที่กองอำนวยการนะ
รถบีเอ็มสีดำนะครับ
หาใครหาใคร
ทางที่ หกแปดแปดแปดนะครับไปช่วยขยับให้เขาหน่อย
ปลาปลาอยู่ไหน
นะครับไปขวางอยู่ตรงหน้าบ้านเขาหรือยังไงเราไม่รู้ครับตรงที่ท่านจอดนะครับ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำนะครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำ ช่วยไปที่รถของท่านด้วย ใคร ยังไม่ได้ร่วมทำบุญไม่ว่าจะเป็นสิงโตก็ดี นะครับคณะสิงโตเข้ามาก็ดีแล้ว มาแสดงยังไม่ได้ร่วมกันทำบุญกับงานประจำปี วัดโคนอนก็ขอเชิญ
ครับไม่ต้องรีบนะ
นะครับขอเชิญมาร่วมกันทำบุญได้
เพื่อนพร้อมน้องพี่ทั้งนั้นครับ
ร่วมกันทำบุญ
ค่อยๆเล่นกันไป
วัดโคนอนกันไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าลอยฟ้าทำบุญหีบศพ
คณะที่หนึ่งครับศิษย์หลวงปู่พูนไม้ที่สาม
แล้วก็ ถวายสังฆทานซื้อกระเบื้องมุงหลังคาศาลาทรงไทยหรือจะเป็นกระเบื้อง ปูพื้น หรือระฆัง ระฆังทองนะครับระฆังทองลูกละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครจะ มาเป็นเจ้าภาพจับจอง หรือจะเป็นแบบว่า ตามกำลังศรัทธา นะครับเราไม่ว่าอะไรเราทำบุญเราทำบุญแล้ว ต้องให้สบายใจ ไม่ใช่ทำบุญแล้วหมดตัวพรุ่งนี้ไม่มีกิน นะครับเราทำบุญเราต้องรู้ของเราอ่านะครับเราต้องรู้ว่ากำลัง ลำแบบไหน คณะเล่นบาน ขึ้นแล้ว
ครับช่วยกันดูครับ
อ่ะขอเสียงตบมือหน่อยครับให้กำลังใจหน่อยแต่ว่าใจเขาสู้ครับ
โอ้อ่า
ทีมงานนี้ต้องขอบพระคุณพี่เอสครับขอบพระคุณซอแมนนะครับผม
ใจสุดยอด อ่า
ยังไงฝากไว้ด้วยร้านปลาทูนะครับหน้าวัดน้ำปกอร่อยอร่อยนะครับหน้างอคอหักของแท้นะครับผม
ขายอยู่ที่ไหนนะ
ตีสะพานวัดน้ำปกเลย
เหรอ
นะครับ ใช่ไหมครับป้า วันนี้ยังไงอย่าลืมป้าแตวนะเพราะบางสแกมันเดินใกล้นะ ขอบพระคุณเจ๊นกด้วยนะครับ
ครับผม
เจ๊นกพระบางซ่อนหาได้เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่เลยเนี่ยตัดชุดใหม่ทำหัวใหม่แล้วพี่นกอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ครับขอบคุณสิงโตทุกๆคณะช่วยกันรับช่วยกันดู
ครับผมตอนนี้ก็นะครับมาถึงนะครับ คณะที่สองไม้ที่สามครับลูกหลวงพ่อฉันสมอครับขอบพระคุณไปยังพี่หนิงโคนอนเจ๊ปุ๊กโคนอนครับผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับนำทีมงานสิงโตมาแสดงถวายนะครับในงานประจำปีหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่รอด
ครับ ครับ
วัดโคนอนนะครับขอบพระคุณหลวงปู่พี่มอสนะครับและทีมงานศิลปินมีทุกท่าน
อ่า อ่า
นะครับขอบพระคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ลงศพ
นะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
อ่าขอบคุณพี่ปุกลูกชายมงคลด้วยนะ
ครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับทุกไลฟ์สดนะครับพี่เหมียวนะครับคุณเจ้าพยานะครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับหัวหน้า
คุณมอสนะ
นะครับคุณมอสบุญมีหัวหน้าต้อมใจแอนนะครับ
ไลฟ์สด อ่า
แล้วก็ชุมชนคนรักสิงโตไทย
ครับ
นะครับ
ลงศพ
ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
นำเอาไฟเข้าจอดในโบสถ์นะครับ
สวัสดีน้องบอลเทพประสิทธิ์ด้วยนะคะ
โบสถ์ได้เลยสำหรับมอเตอร์ไซค์
บอลกับบ้านลงตัวแล้วใครเป็นหัวหน้าเนี่ยสองคนนี้มาคุยกับพี่นี่ เราติดต่องานติดต่อใครติดต่อบอลนะโอเค
ก็ให้
ชมกันต่อครับลูกหลวงพ่อฉันสมอครับคณะที่สองไม้ที่สามครับ
ที่ ทุ่ม สามทุ่มครึ่ง อ่านะครับที่จะสามทุ่มครึ่งสิงโตลงไม้สามคณะที่สามแล้ว แล้วสี่ทุ่มจะ ได้ไหมเนี่ย อ่าขอโทษนะครับที่นั่งอยู่ตรงที่หน้าไหว้หลวงปู่ช่วยขยับทางขึ้นด้วยนะครับอย่าไปขวางทางขึ้น นั่งอยู่ทางนู้นไม่เป็นไร นั่งอยู่ทางนี้ขอทางให้หน่อยนะครับ ที่ ไหว้หลวงปู่นะครับท่านที่นั่งอยู่ที่ไหว้หลวงปู่ อ่า นั่งทางนี้เลยครับไม่มีครับ
สอง ของกดของขึ้นไปลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบให้ดีก่อน ลง ซ้าย หัว
อ่าแม่
ขวา ขวากำลังขวาลุกขึ้นไปลูก
โชคดีครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
ช่วยกันงานประจำปี
ท้องซ้าย
ไม่ว่าจะเจ้าคุณจะชั่ววันนี้เป็นวันดาว
ท้องขวา ท้องยืนบิดปีมือ ว่าไง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เก่งไว้สอง
ด้านหน้าริมทางนู้นไม่เป็นไรริมทางนี้ขอทางขึ้นไว้ให้
เบาแล้วเบา เบาทำหนึ่งค่อยลอย
ที่จะขึ้นไปไหว้หลวงปู่สักหน่อยนะครับที่จะไหว้หลวงปู่
หนึ่งสองสามเฮ้ย เก่งไว้เก่งไว้ เก่งไว้ เก่งไว้ลงมา ใจเย็นใจเย็น
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
ด็อกเตอร์มาทุกทีมมาที่
มาทุกทีมเลย
ทีมใหญ่ ขอบคุณนะครับ
สุกี้ยุทธยังอยู่ยังไม่เมา
ยังยัง
พี่หนุ่มยังไม่เมา
ยังไม่เมายัง
แต่อาจารย์หนุ่มบางจะแกแอบอยู่ตรงไหนเอ่ย
วัดนี้มากมงคล
อ่ะชมกันต่อครับคณะที่สามไม้ที่
ครับผม
มากมงคลมาล่อซื้อมาถวายสังฆทานตามกำลังศรัทธาถวายสังฆทานตามกำลังศรัทธาบางท่านเห็นผ้าไตรชุดใหญ่กลัวจะแพงตามกำลังศรัทธาไม่มีราคานะครับ
สามครับ
ไม่มีราคาสำหรับ สังฆทาน ไม่มีราคา ถ้างวดอะไรออกขอแลกแบงค์ที่มนต์เชิญครับผมเรามีอาสา คอยอำนวยความสะดวกแหม ว่าจะเอาแบงค์อะไรแบงค์ร้อยแบงค์หรือจะเอาเป็นแบงค์ยี่สิบบ้างก็ได้ นะครับก็ได้เรา มีพร้อมให้ท่านบริการให้ท่านอยู่ นะครับ
ครับสายตาดูเด็กข้างบนนะครับนะ
ทองทอง
หายตั้งคอเก่งคอไอ้คอล้วน
ได้
แบ่งให้ดีเก่งคอ ม่อนแบ่งให้ดี ๆ ขา ขาม่อนดีขาไว้
ฝรั่ง
หายคอ ตั้งไว้ลงไปซ้าย มันวางเบา ขวายืดลงเบายืดเบา ขวา บอลลงไอ้ตั้งคอ ไอ้เบรกนี่นะไอ้เบาซ้าย หายคอ มันเบรก ขวา เทวอย่าเผลอ หลังขาขึ้นไปบีบไว้ เบรกไปเทว แม่ตรง แม่สอง
เชิญนะครับ เปิดทองไปลองขึ้นนะครับหมดที่แล้ว นะครับ เชิญนะครับทำบุญอุโบสถ ถือที่ ที่สุดเป็นกุศลให้ใครนะครับถือที่แล้วก็ที่สุด เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวรวมสอง อ่าเดี๋ยวรวมสองหนึ่งมือ อ่านะครับ เดี๋ยวรวมสองหนึ่งมือ ถึงแล้ว
ครับขอเสียงตบมือ ผมเห็นเขาตีมานานแล้วเนี่ย
แต่ว่าพ่อเก๋เก้านี่สวยนะเก๋
ตัวไม้ที่สวยมาก
ครับลูกหลวงพ่อวิเศษมุนีครับ
ครับผม
วัดอินทรามตลาดภูครับซอยเวสไซด์
เขาบอกว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่
เหล้าเก่าในขวดใหม่และเหล้าปีอยู่ที่ไหน
โอ้โห กัน มอง เช่นเคยครับเพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันล้อมช่วยกันดู
ขอบพระคุณไปยังนะครับเพจของสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์ด้วยนะครับผม
อ๋อสีละอ่อนไทยแลนด์
วันนี้ครับ อ่านะครับขอบพระคุณพี่เหมียวด้วยเขาบอกว่าเขาไลฟ์ทุกงานเหมือนกัน
อ๋อ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สิงห์ละอ่อนไทยแลนด์แล้วก็ขอบพระคุณทุกทุกท่านนะครับที่มาไลฟ์สดนะครับ
อ่า
ประธานเรายังมีรับนะครับ เรามีแรงศรัทธา ยังมีรับยังไม่ได้เลิก ยังครับยัง
ยกขาก่อนยกขาก่อน
เดิน
ปักหลักดีก่อนนะอ้วนนะดี
เปลี่ยน การเมื่อย
มาค่อยๆตายมาอ้วนซ้ายพ่อด้วย ขวาไปอ้วนเดี๋ยวก่อนไอ้นี่ก่อนปักหลักดีๆก่อนอ้วนดีๆก่อนเพิ่มอย่าเพิ่งนะ บีบเลยนะครับบีบเลยครับบีบเลยท็อปซ้าย ขวาเดี๋ยวเอายืดไป เอาเหยียบซ้ายเบาๆเหยียบขวาค่อยๆเปลี่ยนท็อปดีคัดก่อนอ้วนดีดี ถึงให้อยู่ก่อนให้อยู่ก่อน ปักหลักก่อนเดี๋ยวซ้ายเบาๆขวาเบาๆนิ่งกันนะยืนแบงตรงนิ่มๆช่วยล่างด้วยช่วยพี่อ้วนด้วยตรงเบาเทเบาๆเทซ้าย เทขวาเทไปนิ่มๆเลยตึงๆเบาๆดีมากส่งน้องเบาๆเลยเอาตามซ้ายนิ่งดี ตามขวานิ่งดีตั้งยืดไปตรงหนึ่งสองสามตั้งนั่งมาขวาใจหนึ่งเก็บซ้ายเก็บขวาเดี๋ยวก่อนนะมาเคนไหลตามมาเคนย่อนะเก็บซ้ายเบาๆดีมากขวาใจหนึ่งเก็บขวาเบาๆดีมากคัดก่อน เร็วไหลตามมาเบาๆ ออกเบาๆเลยนะที่สุดเลยนะออกเบาๆซ้าย ขวาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนมาให้เตรียม มาเดี๋ยวก่อนดีดี
สุดยอดครับขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ ลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีครับคณะที่สี่ไม้ที่สามผ่านไปนะครับ
หญิงร้ายแห่งพระนคร ลูกเจ้าพ่อพระการครับ ขอบคุณเฮียปอแบงค์อานนท์ นะขอบคุณคุณยักษ์พระการ ขอบคุณทีมงานพระการทุกท่าน เช่นเคยครับเพื่อนพ้องน้องพี่ ช่วยกันรับช่วยกันดู อย่าให้มีช่องว่างครับ ดูเด็กไว้นะฮะอย่าให้มีช่องว่าง
ยืนรอรับอยู่อ่ายืนรอรับอยู่
อ่าเขาบอกว่าแกงเหมือนกันครับแต่คนละหม้อ
โตยังไม่เลิกกองกระจายยังไม่ปิดอ่าพอสิงโตเลิกก็แค่ไม่ถึงสี่ทุ่ม สิงโตเลิกกองกระจายก็ยังเปิดถ้า ท่าน ยังมาทำบุญกับเรา อ่าถ้าท่านยังมาทำบุญกับเรานะครับ ท่านที่เพิ่งจะเคยเข้ามาวันนี้วันแรกยังไม่ได้ไหว้หลวงปู่ก็ขอเชิญมาไหว้หลวงปู่กันอ่าขอเชิญมาไหว้หลวงปู่ รอบหลวงปู่เอี่ยมกันได้เลยนะครับ อ่าอันนี้เล็กรุ่นเล็กต่อหก ต่อหกหรือต่อเจ็ดเนี่ย หก ยืนหัว ยืนหัวฐานสองฐานสาม ยืนหัวฐานสองฐานสาม เป็นชั้น อ่าเป็นชั้นเดินนะครับยืนหัวฐานสองฐานสาม ยืนมือฐานสี่อ่าฐานสี่ฐานฐานสี่ยืนมือใน ฐานสี่ฐานห้ายืนมือนะครับ เป็นไม้ยาก จะตัวเล็กก็จริงแต่เล่นไม้ยาก อ่าเชิญนะครับผ้าป่าลอยฟ้าเรายังทำบุญได้อ่าตั้งจิตทำบุญกันอ่ามาร่วมกันทำบุญให้สวยงามอ่านะครับขึ้นบันบันได
ขอบพระคุณเสียงปรบมือ ลูกเจ้าพ่อพระการครับคณะที่ห้าไม้ที่สามผ่านไปนะครับ
ครับต่อไปครับ
และ ก็ คุณโป้งเหน่งนะครับคุณโป้งเหน่งไม่มีอะไรจะพูดนะ
อ่า
โป้งเหน่งบอกว่าผมไปคุยกับเจ้าอาวาสแล้วเจ้าอาวาสเขาไม่ยอม โป้งเหน่งเขาจะแห่ข้างในไม่เอา
เสื้อผ้าหน้าผมครับสะอาดสะอ้าน ศิษย์หลวงพ่อแก้ว
ครับผม
อยากได้ยินเสียงตบมือดังๆมัดจับเลยครับ ครับช่วยกันดูครับอย่าให้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านเลยโอ้ขอบพระคุณครับพี่ๆทุกท่านเลยครับ
ช่วยกันหน่อย ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพระการมาก
ครับผม ครับ
ไม่ต้องรีบครับ
ครับ
ไปแบ็คซ้าย ขวาไป ว่าไงพี่ ไปข้างบน ซ้ายมา ขวามาไปเบาลูก
ดีนะครับสี่ทุ่ม
เก่งหน้าขาลอ
มาไหว้หลวงปู่
เก่งขวาเหยียบซ้าย เก่งซ้ายเหยียบขวาไปหนึ่ง
ครึ่งนาที
สอง
เป็นไรครับ
ตรง
ตาม
ตีชูซ้าย
เวลา
ชูขวาตีไปเบาๆลูกไปเบาๆเก่งตัวส่งน้อง แก้มชูซ้าย แก้มชูขวาแก้มไปเบาๆลูก แก้มนั่งมา
ตัวสาม
เก็บ
มือตัวสี่
หนึ่ง สองตีกำลังขาลูก เก็บหนึ่ง สองเดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์หลบรถด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์หลบรถใหญ่สักหน่อย
มา ไม่ต้องรีบรอ
รถใหญ่อ่อก
หนึ ง สองนิดเดียวพี่ล็อก หนึ่ง สองกำลังขาแน็ก
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ
อ่า
ขอบพระคุณไปยังพี่กิตพ่อแก้วด้วยนะครับผม
ครับโอ้
นะครับก็
เป็นอาคุณสันเป็นตัวสองที่อายุเยอะที่สุด
ฮะ ครับแล้วก็แข็งแรงนะครับ
อ่าแข็งแรงที่สุด ครับ ผ่านครับทั้งหกคณะ
นะครับก็วันนี้ก็ต้อง